ระบบแจ้งเตือนราคาทองคำแบบอัตโนมัติทำเองได้ง่ายนิดเดียว วันนี้นะครับก็จะมาสอนทำ Automation Flow แบบง่ายๆก่อน เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเอาตัว Automation Flow เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง มันมีประสิทธิภาพ มันจะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นได้ยังไง รวมถึงความง่ายในการที่เราจะสามารถสร้าง Automation Workflow เป็นของตัวเราเองได้ วันนี้โปรเจกต์ที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นระบบการแจ้งเตือนราคาทองคำแบบอัตโนมัติ เพราะว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจอ่ะมันค่อนข้างผันผวน คนหลาย ๆ คนก็เลือกที่จะออมเงินในตัวทองคำเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องเปิดเว็บไซต์ทุกวันไปเช็คราคาทอง ถ้าเรามีmessage แจ้งราคาทองคำเราทุกวันจะดีกว่าไหม แล้วก็อันที่ 2 ก็คือการที่จะทำตัวโปรเจกต์เนี้ยมันจะต้องทำการเรียนรู้เกี่ยวกับการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ แล้วก็การส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งตัวเนี้ยมันจะสามารถเอาไปต่อยอดกับ Automation Project อย่างอื่นได้อีกมากมาย ตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากรู้ราคาน้ำมันดิบ ราคายา หรือว่าอยากจะรู้โปรเจกต์ที่รัฐบาลเปิดให้ bidding อยู่ในปัจจุบัน วันนี้นะครับตัว outline ของตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 หัวข้อ ก็คือเริ่มแรกเลย เราจะพาไปดูก่อนว่าเว็บไซต์ราคาทองคำที่เราจะไปทำการดึงข้อมูลมาเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง 2 เราจะสอนทำตัว Telegram Bot ตั้งแต่เริ่มต้นเลย Register Telegram Bot เป็นอะไรยังไงบ้าง 3 จะสอนเปิดเว็บไซต์ผ่าน n8n 4 สอนดึงข้อมูล รับรองเลยว่าขั้นตอนนี้ถ้าใครดูนะคุ้มมากเพราะว่าการดึงข้อมูลของคุณจากเว็บไซต์เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วมันจะสามารถประยุกต์ใช้กับเว็บไซต์อื่นๆได้อีกมากมาย 5 ก็คือเราจะทำการส่งข้อมูลผ่าน Telegram Message แล้วก็สุดท้ายเราจะทำ schedule เพื่อที่จะทำให้ flow ของเราเนี่ยสามารถทำงานได้แบบอัตโนมัติ ฟังถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งคิดว่ามันยาก จริงๆแล้วอ่ะมันมีแค่ 4 step เท่านั้นเองก็คือ 1 trigger เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ 2 เปิดเว็บไซต์ 3 ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ 4 ส่งข้อมูลผ่าน Telegram ไปที่แอปพลิเคชันมือถือของเราแค่นั้นเอง เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ดังนี้ ก็คือพวกราคาทองคำราคาทองรูปพรรณถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับโอเค มาที่ขั้นตอนแรกเลยนะ ขั้นตอนแรกเราจะมาดูเว็บไซต์ก่อนว่าเว็บไซต์ที่เราวันนี้เราจะไปเก็บราคาทองมาเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์อะไร เว็บไซต์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะจะเป็นเว็บไซต์ทองคำราคา .com ตัวเว็บไซต์นี้จะ provide ราคาทองคำตามประกาศสมาคมค้าทองคำซึ่งจะบอกเราว่าไอ้ทองคำ 96.5%เนี่ยถ้าเป็นทองคำแท่งราคารับซื้อขายออกเนี่ยอยู่เท่าไหร่ ราคาทองคำรูปพรรณรับซื้อขายออกอยู่เท่าไหร่วันนี้ราคาขึ้นหรือลงเป็นจำนวนเท่าไหร่ รวมถึงประกาศวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ แล้วก็เป็นจำนวนครั้งที่เท่าไหร่ ข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์มาก ก็เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลพวกนี้แหละมาใช้ในขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนต่อมานะ จะเป็นวิธีการสร้างบอทของ Telegram เพื่อใช้ในการรับส่งข้อมูลกับ Telegram แบบง่าย วิธีการสร้างเนี่ยง่ายมากๆ อย่างแรกเลยนะ ใครยังไม่มี Account ของ Telegram ก็ให้สร้าง Account ของ Telegram ก่อน หลังจากที่สร้าง Account ของ Telegram แล้วนะ ก็ให้ทำการ add เพื่อน เพื่อนที่ต้อง add อ่ะมีชื่อว่า Bot Father อีกตัว Bot Father เนี่ย Telegram เขา provide ให้เราเพื่อใช้ในการสร้างบอทหลังจากที่เรา add แล้วเนี่ยมันจะ provide อะไรก็ไม่รู้ให้เราเยอะแยะมากมายเลย ไม่ต้องสนใจ สิ่งที่เราสนใจจริงๆอ่ะมีแค่ command แรกก็คือ new bot สำหรับ create bot ก็คือ command นี้ เราสามารถพิมพ์ในช่องข้างล่างก็ได้ หรือเราจะคลิกตรงนี้เลยก็ได้ปุ๊บ ถ้าไปปุ๊บก็จะเห็นว่ามันตอบว่าโอเค มันจะสร้าง new bot ให้เรา เราจะเรียกบอทตัวนี้ว่าอะไรล่ะ เราก็เลยตั้งชื่อมันว่า n8n go test โอเค นี่คือชื่อ ชื่อเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้ จะซ้ำกับใครอะไรยังไงก็ได้ มันเป็นแค่ชื่อที่เราใช้ในการเรียกบอทของเรา กด enter ต่อมามันจะให้เราใส่ username เรื่องของ username เนี่ยมันจะต้องลงท้ายด้วย bot แต่ username เนี่ยมันใช้ worldwide เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถมี username เนี่ยซ้ำกับของคนอื่นได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าใช้ n8n_bot เนี่ยคิดว่าชื่อเนี้ยยังไงก็ต้องมีคนใช้อยู่แล้ว มันต้องมีคนใช้ไปแล้วแหละ ยังไงก็ซ้ำถ้าเราจะพยายามจะใช้มัน มันก็จะบอกว่าไม่ได้นะ ชื่อนี้มีคนใช้แล้วให้เราเปลี่ยนไปใช้ชื่ออื่น โอเค ชื่อที่เราจะใช้ก็คือ n8n go test bot รอสักพักนึงเขาก็จะสร้างบอทให้กับเรา แค่นี้เลยเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญในที่นี้นะ จะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือโทเค็นโทเค็นตัวนี้เอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่อกับบอทของเรา ให้เซฟไว้ที่ใดที่หนึ่งให้ดี กับ 2 ลิงก์นี้ ลิงก์นี้จะทำการเปิด Windows ที่จะเป็นหน้าต่างที่ให้เราทำการแชทกับตัวบอทอย่างแรกเลยก็เซฟไอตัวโทเค็นตัวนี้เก็บให้ดีก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนถัดมานะ เราก็จะมาลองดูแล้วว่าไอตัว Telegram bot เมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นมา มันใช้งานได้ไหม มันสามารถเชื่อมต่อกับตัว n8n ของเราได้หรือเปล่า อย่างแรกเลยให้กลับมาที่ n8n แล้วก็สร้าง workflow ใหม่ หลังจากนั้นให้คลิกที่เครื่องหมายบวกข้างบน เครื่องหมายบวกตัวนี้นะ เราจะพิมพ์ว่า Telegram เราจะใช้คำสั่งที่เรียกชื่อว่า on message ตัวนี้ โอเค หลังจากที่ทุกคนหาเจอแล้วก็คลิก พอคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะให้เราทำการกรอกข้อมูล โอเค อันนี้คือข้อมูลในการที่เราจะเซต Telegram trigger ก็คือเราต้องการให้ทุกครั้งที่มีการส่งข้อมูลมาหา Telegram ตัว trigger ตัวนี้ก็จะทำงาน อย่างแรกที่เราต้องเซตก็คือตัว Telegram account การเซต Telegram account นะ เราก็จะทำการคลิกขวา แล้วเราจะต้องใช้ access token access token เราจะเอามาจากไหน ก็ให้กลับไปที่ตัว Telegram web ให้เราทำการ copy ตัว access token ตัวนี้ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ และทำการกด save ถ้าถูกต้องมันก็จะขึ้นว่า connection tested successfully แบบนี้เราก็จะสามารถปิดได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้ตัว Telegram bot ของเราเนี่ยมันกำลังรอรับ message จากเราอยู่ เราสามารถ test ได้ยังไง เราก็ทำการคลิกที่ปุ่ม test step จะเห็นว่าเอาละมันเริ่มรอฟังตัว message ที่จะส่งมาจาก Telegram ถ้าเรากลับไปที่ Telegram Web ที่ Telegram Web เราสามารถคลิกที่ลิงก์นี้ได้ที่ตัว bot Flutter provide ให้เราตัวนี้เพื่อเปิดช่อง Windows Chat กับตัว bot ที่เราต้องการ มันเปิดมาถ้าเราคลิก start เห็นไหมเราจะส่งข้อมูลแรกไปให้ก็คือคำว่า backslash start ถ้ากลับไปที่ workflow จะเห็นว่า workflow หยุดแล้ว เพราะมันได้รับ message มาเรียบร้อย message ที่ส่งมาก็คือคำว่า backslash start ตรงนี้นี่เองอ่ะถ้าลองใหม่กด test start อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เราพิมพ์ว่า hello how are you พอเราส่งข้อความไป ก็จะเห็นว่าตัว workflow เนี่ยหยุดทำงาน เราจะเห็นว่า text ตัวเนี้ยได้รับมาว่า hello how are you ก็คือ text ที่เราต้องการ แค่นี้เองง่ายๆ ก็เป็นการทดสอบว่าตัว Telegram bot เราสามารถเชื่อมต่อกับ n8n ได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราเชื่อมต่อกับตัว Telegram ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะทำการลองเปิดเว็บไซต์ที่เราต้องการ ถ้าเราจะเปิดเว็บไซต์ที่เราต้องการเราต้องทำยังไงบ้าง 1 ให้เรามาคลิกที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วให้เรา search หาคำว่า http เราจะเห็นคำว่า HTTP request ก็ให้คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะได้หน้านี้มา หน้านี้สิ่งที่มันต้องการจริงๆ ก็มีแค่ URL ว่าเราจะต้องการเปิดเว็บไซต์ไหน ก็ให้เรากลับไปที่เว็บไซต์ทองคำราคา .com double click เราก็จะได้ URL ทั้งหมดมา ก็ให้เรา copy แล้วก็กลับไปที่ workflow ของเรา กลับมาที่ URL paste เราก็จะได้เว็บไซต์ทองคำราคา หลังจากนั้นให้เรากด test step รอสักพักเราก็จะได้ output ออกมา นี่คือข้อมูลที่เราต้องการจะได้ออกมา ซึ่งความจริงการที่เราเห็นข้อมูลแสดงอยู่บนเว็บไซต์ความจริงมันคือ document ตัวหนึ่งแบบนี้นี่เอง มันเรียกว่า HTML document โอเค แค่นี้ง่ายๆ เราก็จะสามารถเปิดเว็บไซต์ที่เราต้องการได้ ขั้นตอนต่อมานะ เราจะมาทำการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เราต้องการ จากขั้นตอนที่แล้วตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้วไอตัว HTML document ตัวนี้มันจะเก็บข้อมูลที่เอาไว้แสดงบนหน้าจอ มันก็จะเก็บพวกราคาทองคำหรืออะไรอยู่ใน document นี้อยู่แล้ว ซึ่งเราจะหามันเจอได้ไงเนี่ย มันยาวมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีstep ถัดไป อย่างแรกเลยให้คลิกเครื่องหมายบวกนะ ตรงนี้ที่หลัง HTTP request หลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่า code จะเห็นเครื่องหมายปีกกาตัวนี้ code custom ก็ให้คลิก ก็จะขึ้นหน้าต่อหน้านี้มาสำหรับคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ไม่มีความรู้ด้าน coding อย่าเพิ่งกลัว ขั้นตอนต่อไปง่ายมากๆ อย่างแรกเลยนะ ให้เปลี่ยนจากภาษา JavaScript ให้เป็น Python ก่อน หลังจากนั้นเราจะเห็นโค้ดตรงนี้ โค้ดตัวนี้มัน provide ไว้ให้แล้วว่า เอ้ย มันรับข้อมูล input จาก node เมื่อกี้มา แล้วจะเอาไปทำอะไรต่อ สิ่งที่เราทำจริงๆ ก็คือเราจะลบมันทิ้งหมดเลย แล้วไงต่อล่ะ หลังจากนั้นผมจะเตรียม boilerplate แบบนี้ไว้ให้ อันนี้คือ boilerplate บรรทัดที่1-5เนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนเลยสำหรับคนที่ทำ programming นะ อยากจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆ ขั้นตอนแรกก็คือเรา import library HTML ตัวนี้เข้ามา 2 ก็คือตัว data ตัวนี้ก็คือ input data จาก node ที่แล้ว 3 ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ จริงๆเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ data ที่ input เข้ามาตัวนี้มันเป็น list ของ dictionary เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยต้องมีการ extract data ก่อน เพื่อที่เราจะได้ตัว HTML content ที่อยู่ข้างในมา แล้วเราก็เอามาสร้าง tree ขึ้นมา สำหรับคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ไม่จำเป็นต้องเข้าใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลัวศัพท์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ทั้งหมด เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะง่ายมากๆ สิ่งที่เราจะทำจริงๆ จะมีแค่บรรทัดที่ 7 8 แล้วก็ 10 ก็คือเราจะหาข้อความที่เราต้องการแล้วก็ส่งกลับออกไปแค่นั้นเลย โอเค งั้นเรามาดูก่อน ข้อความที่เราอยากจะส่งข้อความแรกคืออะไร เรากลับมาดูที่ตาราง อย่างแรกเลยนะ สิ่งที่เราอยากได้คือประกาศราคาทองคำตัวนี้เราอยากได้ title ตัวนี้อยากได้หัวตาราง เราจะทำยังไง ขั้นตอนแรกให้เรากลับมาที่ตัว n8n กลับมาที่โค้ดของเรา เราจะต้องทำจะมีทั้งหมด3 step อย่างแรกเลยนะ ก็คือ title path ตัวนี้จะเป็น path ของ title ก็คือมันจะเป็นตัวระบุว่าตัว title ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนของ document 2 ก็คือเราจะไป get title มาจาก path ตัวนั้น ซึ่ง title path ตัวนี้มันก็จะถูก pass เข้ามาใน x path ตัวนี้ อย่าเพิ่งกังวล ดูช้าๆ ให้กลับไปที่เว็บไซต์ราคาทองคำวิธีการหา path ที่ถูกต้องอย่างแรกเลยให้คลิกขวาบนเว็บไซต์ Google Chrome มันจะมีฟังก์ชันที่เขียนว่า inspect หลังจากนั้นก็จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมา หน้าจอนี้อย่าเพิ่งตกใจ ขั้นตอนต่อไปนี้ง่ายมากๆ ดูดีๆ ช้าๆ ให้เราคลิกที่เครื่องหมายซ้ายบนสุดที่เป็นรูปลูกศร ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายในการเลือก element บนหน้าเว็บไซต์ เราจะไปเลือก title ให้เราคลิก 1 ครั้ง พอเราคลิก 1 ครั้งจะเห็นว่า document ทางด้านขวาเนี่ยจะเกิดการไฮไลท์ มันจะไฮไลท์ตัว document ที่ใช้แสดง title ตัวนี้ขึ้นมา ดูช้าๆอีกทีนะ ให้เราคลิกที่ลูกศรซ้ายบน ไปคลิกที่ title ปุ๊บ มันจะเกิดไฮไลท์ขึ้นมา จากนั้นให้เราคลิกขวาที่ตัวนี้ กด copy กด copy XPath เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า XPath มา หลังจากนั้นทำไงให้กลับไปที่ n8n ให้มาวางที่ path ให้ไปดูที่ path เราจะ pass ไประหว่าง single quote ตัวนี้ เพราะเราระบุว่ามันเป็น string เราก็จะได้ตัว title path มา title path ตัวนี้เราก็จะมา pass ใน XPath ตัวนี้เป็น step ที่ 2 หลังจากนั้นเราจะมาจัดการ return ของตัว node บน n8n เนี่ยจะเป็น dictionary เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่า dictionary คืออะไร dictionary คือคู่ key value จะเป็นแบบนี้ key แล้วก็คั่นด้วย colon แล้วก็จะเป็น value ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใส่ตรงนี้ก็คือ key ก็คือ title เราต้องการ title แล้ว value ล่ะ value เราจะมาจากไหน เรารู้อยู่แล้วว่า value title เนี่ยมันคือตัวนี้ เราก็ copy มาแล้วก็มาวาง โอเค หลังจากนั้นเราลองกด test step ดู พอกด test step เราจะเห็นว่า output ที่เราได้เนี่ยก็คือ title ก็คือราคาทองคำตามประกาศสมาคมค้าทองคำอาจจะดูซับซ้อนแต่ความจริงมันทำงานง่ายมากๆ ตัวอย่างถัดไปนะ เราจะมาดึงราคาทองกัน เราจะมาเตรียมโค้ดก่อนเลย อย่างที่บอกเวลาจะทำโค้ด step มียังไงบ้าง อย่างแรกเลยคือ gold buy path ก็คือเราจะหา path ของตัวราคาซื้อทองคำเสร็จแล้วเราก็จะได้ราคาซื้อมา ตอนเราทำราคาซื้อเราทำไง เราก็แค่ copy ตัวนี้มาจากบรรทัดบน บอกเราว่ามันเป็น boilerplate ง่ายๆ กลับไปที่เว็บไซต์เหมือนเดิม เริ่มต้นด้วยการคลิกซ้ายที่ลูกศรด้านบน เสร็จแล้วมาที่ราคารับซื้อ คลิกขวาที่ราคารับซื้อ จะเห็นว่าด้านขวาเกิดการไฮไลท์แล้วทำไงต่อ คลิกขวา copy copy XPath เราก็จะได้ XPath ตัวนั้นมาจำราคาไว้ให้ดีนะ ราคารับซื้อวันนี้คือ 54,50 บาท เรากลับไปที่ n8n ดูดีๆนะ สิ่งที่เราทำมีอะไรบ้าง 1 paste XPath เข้ามา 2 เอา path ตัวนี้ไปใส่ในบรรทัดถัดไป 3 ไปใส่ใน return การใส่ใน return แต่ละค่าเนี่ยมันจะคั่นกันด้วย comma 1 comma โอเค เราก็จะมาพิมพ์ว่า gold buy เสร็จแล้วเราก็จะ copy ตัวนี้มา gold buy เสร็จแล้วเราจะกด test step เห็นไหมว่าราคา gold buy มาแล้ว แล้วราคาก็จะเป็นราคา 54,50 บาทแบบที่เราดูจากเว็บไซต์ไว้ โอเค เราจะมาลองทำกันอีกสักรอบนึง เพื่อจะพิสูจน์ว่ามันไม่ยากเลย step ทำไงบ้าง อย่างแรก หา path ก่อน gold sell path ให้เป็น single quote เสร็จแล้ว gold sell เท่ากับ copy ตัวนี้มา หลังจากนั้นทำไงต่อ กลับไปที่เว็บไซต์ คลิกซ้ายบน มาที่ราคาขาย ราคาขายคือ 50,550 เห็นไหมด้านขวามีไฮไลท์แล้ว เราคลิกขวา copy copy XPath เสร็จแล้วก็กลับมาที่ my workflow โอเคทำไง กลับไปที่ gold sell path กดวาง เห็นไหม เราก็จะได้ path เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เอา gold sell path เนี่ยมาวางไว้ที่ XPath ตัวถัดไป ปึ้ม เสร็จแล้วเราทำไงต่อ มาที่ return เราก็มาที่พิมพ์ว่า gold sell colon แล้วก็เอา gold sell ตัวนี้มาวางไว้ เราลอง test ดู เราก็จะได้ราคาขายมาแล้วเรียบร้อย ก็ให้เพื่อนๆทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆกับค่าที่เราต้องการทั้งหมดบนเว็บไซต์ ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายมาก แล้วก็สามารถใช้กับเว็บไซต์อื่นๆได้ด้วย หลังจากนี้ผมก็จะ copy วาง อันนี้คือจะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมใช้ละ พอกด test ดูก็จะเห็นว่าอ่ะจะได้มาแล้วว่า title date ราคาซื้อราคาขาย ราคาซื้อทองรูปพรรณราคาขาย ราคาขายทองรูปพรรณเป็นเท่าไหร่ โอเค ก็เสร็จสิ้น step นี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลราคาทองคำทั้งหมดมาแล้วเนี่ย ไปเราก็จะทำการส่งข้อมูลไปที่ตัว Telegram Application นะครับ วิธีการส่งทำไงบ้าง อย่างแรกให้คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก Telegram เหมือนเดิม พอคลิกเสร็จก็จะมีoption ต่างๆ ว่า เอ้ย เราอยากจะทำอะไรกับมัน สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็คือตัว send นะครับ เราจะ send ตัว text message นะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องการในตัว text message เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือตัว chat ID คำถามคือ chat ID เนี่ย เราจะไปเอามาจากไหน ให้เพื่อนๆ กลับไปที่ตัว node แรกเลยนะครับ double click ครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีข้อมูลที่เรียกว่า chat แล้วก็ ID อยู่ ก็คือตัวนี้ เราก็จะ copy ID ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน chat ID เสร็จแล้ว text ที่เราจะส่ง เราจะส่งยังไง ความง่ายของ n8n ก็คือตัว text ตัวนี้เราสามารถเลือก expression เพื่อที่จะขยายหน้าจอได้ หลังจากเลือก expression เสร็จเราจะมีลูกศรตรงนี้นะครับ กดขึ้นมา เราก็จะสามารถพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้ ทีนี้นะครับเราก็จะพิมพ์ก็คือเราสามารถเลือกพิมพ์แล้วก็สามารถเลือกดึงข้อมูลได้ อันนี้ผมจะดึงข้อมูลนะครับ title มาวางก่อน ก็จะบอกเขาว่าวันที่แล้วก็ดึง date มา เสร็จแล้วก็เว้นวรรคดึงครั้งที่มา เสร็จแล้วผมก็จะบอกว่า ทองคำแท่ง รับซื้อ ขายออก ราคาทองคำรูปพรรณหลังจากนั้นเราก็แค่ดึงข้อมูลให้ถูกต้องก็คือคำมีเว้นวรรคสักนิดนึงราคาขายทองคำราคาทองรูปพรรณรับซื้อราคาขายทองคำรูปพรรณโอเค แค่นี้เอง เราก็จะเตรียม message เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้ทำไง ก็ให้กลับมาลอง test step ดู ก็จะเห็นว่าข้อมูลถูกส่งไปแล้ว ถ้าเรามาที่ Telegram ก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยถูกส่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือจะมีตัว button message ตัวนี้ตัว footer นะครับ ที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องการ จะแก้ไงล่ะ ถ้าจะแก้นะครับ ก็ให้กลับมาที่ n8n เลือก add field นะครับ แล้วก็เลือก append n8n attribution ตัวนี้ก็ให้ปิดมันนะครับ กด test อีกที ก็จะเห็นว่าข้อความเนี่ยจะถูกส่งไปที่ Telegram อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มีตัว footer แล้ว โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ แล้วถ้าเราอยากจะส่งให้มันดูแบบสวยขึ้นล่ะ จะทำได้ไหม เราก็สามารถทำได้ เราก็เลือกจากเปลี่ยนจากตัว send message ตัวนี้เป็น photo ครับ โอเค ถ้าเป็น send photo แล้วอ่ะเราจะทำไงต่อ send photo เสร็จมันก็จะให้เลือกว่า photo ที่ส่งมาเนี่ยจะเป็น binary หรือไม่ binary นะ อันนี้เราก็ให้เราปิดไว้นะครับ ส่วน photo ตัวนี้เราจะไปหารูปทองคำมา ก็ให้เราพิมพ์ Google นะครับ เว็บไซต์ ก็ลองดูว่า เอ้ย เราชอบรูปทองคำรูปไหน สมมติผมชอบรูปนี้ ผมก็จะคลิกขวา แล้วก็ copy image address หลังจาก copy image address ก็คือพูดง่ายเราต้องการ URL ของตัว image ตัวนั้นมาวาง เราก็จะได้รูปมาวาง เสร็จแล้วกด add field นะครับ แล้วก็เลือก caption ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ได้เลยครับ รับซื้อ ขายออก ราคาทองคำแท่ง แล้วก็ copy ตัวนี้มาวางนะครับ โอเค แล้วก็วันที่ เราก็จะเอาวันที่มาวางปุ๊บทองคำแท่ง ขายทองคำแท่งลองคำขายรูปพรรณทองคำรูปพรรณนะครับ โอเค ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆ ก็คือมันสามารถใช้ HTML code ได้สำหรับใครที่ไม่ชินก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่รู้ก็สามารถพิมพ์ HTML code ตัวนี้ได้อย่างเช่น เราต้องการให้มันเป็นตัวหนา เราก็จะใช้ B ที่ย่อมาจาก bold ก็คือเป็น tag HTML ธรรมดา แท็กเปิดปิดของ bold ทีนี้เราก็จะปิดตรงนี้นะครับ แล้วในกรณีที่เราเลือกมันเป็น HTML เราสามารถ add field เพิ่มได้ก็คือเราจะใช้ parse mode ให้เป็น HTML ลองกด test อีกทีนะครับ แล้วกลับไปดูที่ข้อความ ก็จะเห็นว่าข้อความเนี่ยดูดีขึ้นละ มีรูปมา มีตัวหนา มีวันที่ มีราคาทองคำโอเค เห็นแล้วยังครับ วิธีการที่เราจะไปดึงข้อมูลจากเว็บไซต์เอามาส่งต่อเนี่ยไม่ได้ยากเลย ตอนนี้เราก็สามารถดึงราคาทองคำจากเว็บไซต์ที่เราต้องการได้ แล้วเราก็สามารถส่งไปให้กับ Telegram Application ได้ ขั้นตอนต่อไปนะ เราก็จะมาทำการ set schedule เพื่อให้ตัว flow ตัวนี้มันทำงานแบบอัตโนมัติ ให้กลับมาที่ n8n นะ แล้วก็ลบตัว node แรก Telegram Trigger ออก เพราะเราไม่ได้ต้องการให้มัน trigger ด้วยตัว Telegram ตัวที่เราต้องการให้มัน trigger จริงๆ ก็คือตัว schedule ก็ให้เราไปที่ schedule trigger ตัว schedule trigger เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าจะให้มันรันทุกๆ เท่าไหร่ interval เป็นเท่าไหร่ สมมุติตอนนี้ผมอยากจะได้ข้อมูลตัวนี้ทุกๆ 6 ชั่วโมง ผมก็สามารถใส่ได้ว่าเลือกเป็น hour แล้วก็เลือกเป็น 6 เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทุกๆ 6 ชั่วโมงไอตัว trigger ตัวนี้ก็จะทำงาน หลังจากที่มันทำงานมันก็จะทำการเปิดเว็บไซต์ราคาทองคำแล้วก็มันก็จะดึงข้อมูลจากราคาทองคำแล้วก็ส่งผ่าน Telegram มาให้ผม ถ้าเราอยากจะ test workflow ตัวนี้เราก็คลิกที่ข้างล่างตัวนี้ test workflow ก็จะเห็นการทำงานของมัน เห็นไหมว่ามันจะทำงานเป็น step แล้วข้อมูลก็จะถูกส่งมาที่ Telegram ก็จะเห็นว่า notification ขึ้นตรงนี้ละ ก็จะเห็นว่าข้อความใหม่เนี่ยถูกส่งมาเรียบร้อยแล้ว ง่ายใช่ไหมครับสำหรับโปรเจกต์นี้ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ต่อยอดได้อีกมากมายเลยนะ ตัวอย่างเช่น เราสามารถเปลี่ยนแอปพลิเคชันที่เราจะส่งไปถึงได้ ตรงนี้จาก Telegram เป็น Line ก็ได้ ว่าเราจะเปลี่ยนเว็บไซต์จากตรงนี้ไปเป็นเว็บไซต์อื่นๆ เช่นเป็นเว็บไซต์ราคาน้ำมัน เว็บไซต์แจ้งประกาศ bidding ของราชการ เว็บไซต์ราคาหุ้น เว็บไซต์ราคายาอื่นๆ อีกมากมาย ตัวอย่างการใช้งานนะ อันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นแอปพลิเคชัน Line เห็นไหมว่าก็สามารถส่งราคาทองคำผ่านไลน์มาได้ ว่าราคาทองคำกำลังปรับตัวขึ้นหรือลงวันที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่ราคาทองคำเป็นยังไง หรือว่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของน้ำมันดิบ WTI ว่าราคาน้ำมันดิบเป็นเท่าไหร่แปลงกี่ USD เปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าอยากจะเอาตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไง หรือว่าจะเอาไปลองเล่นยังไง ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบขอบคุณครับ